สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การแข่งขัน หมากฮอตออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอตขั้นเทพ นะครับกระดานที่1ขึ้นมา ทรงนี้ขึ้นไปขึ้นมานี่เป็นทรง5แต้มนะครับ คู่แข่งออกแนว5แต้ม เราขึ้น ปุ้มรับไป เข้ามานี่ เราสอดขึ้นไปทรงนี้ ออกมาทรงนี้ ไปนี่ครับผมออกแนวนี้ ปุ้มรับ5แต้มนะครับ ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมา กินมาทางนี้ หลุดออกไปทางนี้ ปลดล็อกแล้วปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก ถ้าเราเดิน14ไป10แล้วต่อ2จะดีไหมเอ่ย เนาะไปยึดตรงกลางพอดี หมายเลข10นะครับความคิดผมนะ เขากินมาทางนี้พอดี คือกินทางไหนก็ช่างเราจะกินไปทางหมายเลข10นะครับ ขึ้นมานี่ เพื่อยึดตรงกลางนะครับโอเค ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ไปเข้าฮอต ขึ้นมานี่ ไปเข้าฮอตไปเลย ใส่นี่เลย ไปครับ ขึ้นมาเอ้าปล่อยให้เรากินฟรี1ตัวเพราะว่าเขาต้องการ ที่จะมาเส้นเพื่อมาเข้าฮอตนะครับ เราไล่กินฟรีเลย ไล่กินฟรี นะครับคู่แข่งยอมแพ้ไปเกมนี้ ต่อมา คัน คู่แข่งเดินย่อนะครับเดินย่อไม่ยอม ขึ้นสูงไม่ยอมขึ้นสูงขึ้นมาตรงนี้ ไปทรงนี้ ขึ้นมาเป็นทรง5แต้ม5แต้มเดินก่อนแน่ๆเลย <laughs> แสดงว่าคนนี้ถนัด5แต้มทั้งก่อนและหลังนะครับ ขึ้นมาเป็นย่อสั้น ย่อรับย่อสั้นเดินก่อน รับย่อสั้นเดินก่อน15 19 32 28ไหมอุตส่าห์เชียร์ให้เดิน32 28จะได้ร่มสวยๆซะหน่อย32 28ได้ร่มสวยๆเลย ไปนี้ครับผม ไปตรงนี้ตรงนี้ มานี่ ไปครับผม ขึ้นมานี่2ไป11ตัวนี้ ขึ้นมานี่ ไปครับผม หลุดมาทางนี้ ขึ้นไปนี่ เอาแล้ว ต่อขึ้นมา เราเข้าฮอตได้ไหมนี่ได้สิเนาะ เพราะมันไม่มีจังหวะฆ่าฮอต หนีไปนี่ ไปนี่ครับผม แย่ไปทางนี้กินมา9ไป14กินไปนะครับกิน2ไป ลงไปเข้าฮอตโดดร่มนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าทิ้งร่มเลย ขึ้นไปครับผม มานี่ ไปเข้าฮอต มานี่ ไล่กินครับไล่กินตัวนี้ หนีมานี่ จับนี่ นะครับฆ่าฮอตไป ตัวนี้มานี่ไล่กินตัวนี้มานี่ก็ไล่กินไป มานี่ก็ขวางไว้ ดักทางทุกตัวนะครับ ขอเปลี่ยนสีกระดานนะครับไปครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับตัวนี้ขึ้นมานี่ บันเทิงละงานนี้ครับ เดินปุ้มไปตัวนี้เข้ามานี่ เดินปุ้มรับไปมานี่ เดินปุ้มรับไป ขึ้นมานี่ ต่อปุ้มรับไป กินกลับไป แทรกมานี่ ไปทางนี้ครับ หนีออกมานี่ ดักทางไว้ไม่ให้เข้าฮอตนะครับ เดินขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ครับ อุดเข้ามา เสริมเข้าไป ขึ้นมานี่ ต่อไปเข้าฮอตนะครับ ต่อจังหวะนี้เพื่อไปเข้าฮอตเข้าขึ้นมา เข้าไปขึ้นมานี่ จะมาต่อสองเราไปนี่ จะมาต่อสองหนีก่อนนะครับ ขึ้นไปนี่มานี่ ขึ้นไปเข้ากิน ให้เลือกกินเลยให้เลือกกิน กินตัวไหนก่อนก็ช่าง กินมานี่เราไปเข้าฮอต กินอีกทีนึงเรามาจับนี่ 1 2 3เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้3ตัวทีสวยๆนะครับ ผมว่าจะลองเดิน จระเข้ฟาดหางดูนะคอยดู ว่าจะได้ผลไหมนะครับให้เขาขึ้นสูงมา จระเข้ฟาดหางจริงๆจระเข้เนี่ย เหมาะกับการเล่นกับ มาตรฐานมากกว่าอ้าวเขาเลยมาต่อนะครับ <laughs> เสียแผนนะครับไม่ได้เล่นนะครับ สรุปแล้วไม่ได้เล่นจระเข้ฟาดหางเกมนี้ กำลังจะเป็นจระเข้ซะหน่อย ขึ้นไป มานี่ ไปนี่เตรียมต่อสองหนีมานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไปขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับ มานี่เลย ไปครับผม มานี่ ขึ้นไปทรงนี้ ปล่อยให้กินเหรอ ปล่อยให้กินกินมาทางนี้ ทรงนี้ขึ้นไป เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ <coughs> มาครับมาดูเกมที่คู่ที่3นะครับคู่ที่3คู่แข่งยังไม่เดินเดินแล้วครับเรียบร้อย คู่ที่3ขึ้นมาเป็นเกม ขึ้นไปครับผม ขึ้นมาเป็นทรง5แต้มขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปยังไม่เดินนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ <laughs> พูดถึงว่าก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะเดิน ได้เรื่อยๆอยู่นะผมว่า เอาแล้วครับแทรกมาเป็น สามเหลี่ยมยกก้อนนะครับ เจอปุ้มเจอปุ้ม เจอปุ้มเข้าไป ขึ้นมานี่ เจอปุ้มเข้าไป หนีมาทางนี้ ขึ้นไปครับผม หนีมาทางนี้ป้องกันโอ้เหมือนเกมที่แล้วเลยนะ <laughs> แต่คนละคนนะครับ คนละคนไม่ใช่คนเดียวกัน เหมือนเกมก่อนหน้านี้เลยนะ ห้าแต้มทรงนี้เนาะจำได้นะครับ เอาแล้วครับมาทางนี้ ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นมาอุดไว้ ปิดเข้าไป ขึ้นมานี่ ปิดเข้าไป โอ้โหเหมือนเลียนแบบกันเลยการเดิน มานี่ ลงไปเข้าฮอตครับผม เข้ากิน3เราเลย หนีครับ จู่ๆมาเข้ากิน3กัน ขึ้นมานี่ เข้ากิน1ตัว ขึ้นมาต่อให้กินฟรี ขึ้นมานี่ ไปเข้าฮอต ยังไม่ทันได้เดินนะครับคู่แข่งยังนิ่งอยู่ เอาละครับมาทรงนี้ก็ขึ้นไป เข้าฮอตธรรมดาขวางทางไว้ทั้งสองทางน่าจะเรียบร้อยครับ โอเคครับ กระดานสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้ครับผมกระดานสุดท้าย ขึ้นมานี่ไป ย่อ ย่อไหมนานว่าแล้ว ไม่เดินเหมือนคนก่อนหน้านี้เลยนะครับ แสดงว่าโอ้ ไม่ใช่แล้วไม่เหมือนนะครับ รอบนี้เป็นโจร รอบนี้เป็นโจรนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ไป ขึ้นมาตรงนี้ไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับผม มานี่ ไปนี่ครับผม อ้าวมานี่ ต่อเลยต่อทะลุปูโปง ขึ้นไปครับผมกินมานี่ ขวางทางไป ขึ้นมา ต่อค้ำสูง ลงมานี่ ขึ้นไป ปรับเดี๋ยวผมเห็นอะไรแป๊บเว็บนะครับ3ต่อสวยๆนะ เนี่ยครับผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นนะครับ ผมเห็นพอดี โอ้อย่างสวยเลยสุดยอดครับ สุดยอดงานนี้1 2 3จบข่าว สุดยอดครับ <laughs> ผมเห็นเหลือบเห็นพอดีมันน่าจะลงได้นะอย่างไร ส่งเข้าประกวดเลยครับ ร่มสวยๆแห่งปีเลย